ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้มาเลยปักแต่ปลูกมันเปินดินธรรมดาก็ผมปลูกกระทั่งประหยัดน้ำอยู่ ก็คืออันนี้ไงเลยไอ้ปัญหาว่าคือมีไก่มากิน ก็เธอวันเธอซาลิมมาป้องกัน ก็นี่ไงเลยว่าปัญหา ก็ผมก็แนะนำกระตั้งประหยัดน้ำคือ เรื่องไก่ก็มันก็ช่วยได้ไปมากคือ มันจะกินไม่สะดวก ก็ให้เปื่อนๆเข้ามาเลยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ การนี้ผมการทดลองปลูกผักพื้นดินเลยก็เป็นปัญหาเลย คือไก่มาแล้วก็ เดี๋ยวก่อยแก้ปัญหากัน ก็ การปลูกฝรั่งก็คือปลูกสูงปานนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะครับนะเพื่อนๆเพราะว่าผมก็มีวิธีการโอ้แบบสะดวก ปลูกแล้วก็คือได้ใจประโยชน์กลุ่มกา ตอนกระยัย ก็คือผมก็ได้ออกแบบการอ้อผลไม้ ก็ได้ไล่จากนิดกะตอนทำประดะกานุ่น คือจุ่มโปฝรั่ง แบบเป็นพวงก็ได้ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาเล่รายละเอียดในจองของผมได้ ก็มีวิดีโอการโอ้ผลไม้อยู่ ก็มีการโอ้กระตอน มีวิดีโออยู่ท่องตัวการเพื่อนๆเข้ามาเล่กันได้ ก็ผมก็ ใกล้วิธีการผลิตกระทั่งประหยัดน้ำอยู่ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาเล่รายละเอียดได้ ก็ควักให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเวลาผมลงคลิปไม่เพื่อนๆจะได้รับ ก็ให้สนับสนุนเรื่อง ใกล้วิธีการผลิตกระตั้งประหยัดน้ำก็โดยตั้งใจก็ ต้องการให้ ผลิตได้ ตัวประเทศไทย ทุกชุมชน ทุกจังหวัดของประเทศไทยก็ ให้ผลิตใจกับค่ายกันได้ ก็ผมก็อธิบายเรื่องค่ายวิธีการผลิตกล่าวๆสั้นๆก็คือผมเปิดบัญชี คนที่ซื้อการผลิตก็โอนเข้าบัญชีของผมได้100 บาทก็สามารถผลิตจ่ายค่าค่ายได้ตัวไต้ ตัวตุกปากของไต้ ก็ผมก็ให้เพื่อนๆ สนับสนุนในเรื่องนี้ นะครับ ก็ สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับนะ สวัสดีครับ